ฟานเดอร์เฟสทอดสะพานหงแดงคือทีมในฝันของตนนะ เผยความในใจแล้วนะโซบ็อกซ์ไรท์รับอยากมีโอกาสในการร่วมงานกับทางเจเกนคอฟ แม็กอลิสเตอร์นอนมันเลยมาเน่ติดมาด้วย 5 นักเตะตัวเต็งซบ Liverpool นะ สื่อสเปนปูดสาเหตุมาดริดเลิกตามจีบแข้ง Liverpool ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะฮะเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้ายจากทางวอล์ฟบวกออกตัวไม่กลัวเงือบเลยว่าการได้สวมเครื่องแบบ Liverpool ลงสนามอย่างแอนฟิลด์คือความฝันที่อยากจะทำให้เป็นจริงซึ่งแข้งวัย2ปีรายนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางหงแดงต่อเนื่องก่อนจะเข้าตลาดซัมเมอร์ 2023 ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าจอร์จชมักเกอร์ผอ.กีฬา Liverpool คนใหม่ทราบศักยภาพแข้งดัชดีเมื่อเคยรับตำแหน่งเดียวกันนี้อย่างวอล์ฟบวกวาเกนอารีนา ล่าสุดทางฟันเดอร์เฟนออกมาเผยแล้วว่าการที่วัยเด็กนั้นมีโอกาสทัวร์ยังเมอร์ซี่ไซด์ทำให้ตกหลุมรักตั้งแต่บัดนั้น โดยครั้งหนึ่งผมเคยไปเยี่ยมสนาม Liverpool ร่วมกับคุณพ่อการเปิดปากผ่านทางวันออนไลน์น่าจะเป็น Boxing Day หลังจากที่ยังคริสต์มาส Liverpool ดวลกับทางอาร์เซนอลในเกมนั้นมันบ้าบอมากฉะนั้นเมื่อเพลง You Will Never Walk Alone เปิดขึ้นนั่นคือโมงยามที่ผมต้องขนลุกสู้มันเจ๋งมากเลยนะนับตั้งแต่หนึ่งในความฝันหากได้เล่นที่นั่นโดยทางฟันเดอร์เฟนย้ายจากทางวอฟเฟนดำเข้ามาอยู่กับทางวอฟบวกเมื่อซัมเมอร์ปี 2021 โดยบทบาทในช่วงซีซั่นนี้เสาหลัก 36 นัดทุกรายการทำไป 1 ประตู 2 แอสซิสต์สัญญาหมดมิถุนายนปี 2027 ราคาขายต่อไม่ต่ำกว่า 50 ล้านยูโรหรือราว 43 ล้านปอนด์ในครั้งนี้ เรียกได้ว่าเผยความในใจแล้วได้ไหมเมื่อทางโดมินิกโซบ็อกซ์ไรท์กองกลางตัวทำเกมทีมชาติฮังการีที่มีข่าวกับ Liverpool แย้มอยากจะมีโอกาสได้พัฒนาฝีเท้าภายใต้การทำงานกับทางเจเก้นคอฟซึ่งดาวเตะวัย2ปีรายนี้ทำไปทั้งสิ้น 9 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์ในการลงเล่น 45 นัดให้กับทางไลป์ซิกในรายการนี้ถูกสื่อเยอรมนีโยงนะฮะเป็นเป้าหมายของ Liverpool เมื่อสัปดาห์ก่อนหลังทีมหงแดงไม่ต้องการจะสู้รบกับค่าตัวของเมสันเมาท์ที่ถูก chelsea ตั้งเอาไว้ค่อนข้างจะสูงล่าสุดทางซอมบกไรส์เนี่ยถูกนักข่าวถามถึงความทำงานกับผู้จัดการทีมระดับโลกทางเจ้าตัวเองก็ไม่แทงกักเลยนะโดยบอกว่าหากมีโอกาสได้ร่วมงานกันด้วยนั่นคือโอกาสพิเศษมันต้องเป็นประสบการณ์ที่พิเศษเป็นอย่างมากหากผมได้ร่วมงานกับชานเชเก้นคอฟรวมทั้งเป๊ปกาเดียราหรือจางโจเซ่มูรินโญ่ผมไม่รู้พวกเขาจะดึงศักยภาพอะไรนะฮะออกมาจากตัวผมบ้างอย่างไรก็ตามมีนักเตะเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้รับโอกาสแบบนี้และที่สุดแล้วผมเชื่อได้เลยว่าผมสามารถก้าวไปถึงระดับนั้นได้และมันจะยอดเยี่ยมมากถ้าได้ร่วมงานกับพวกเขาคนใดคนหนึ่งสักวันหนึ่งในที่นี่ ดูมุมมองจากทางบริษัทรับพนันถูกกฎหมายยกให้ใครบ้างเป็น 5 นักเตะที่มีโอกาสในการย้ายมาเล่นให้กับทาง Liverpool ซัมเมอร์นี้เต็งหนึ่งให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นอนมาขณะที่ซาดิโอมาเน่ก็มีชื่อติดโผด้วยนะโดยกันนี้เจเก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool นำทัพหงแดงจบพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2022 โดยการเป็นอันดับ 5 พร้อมคว้าตั๋วไปเล่นถ้วยยูโรปาลีกในช่วงซีซั่นหน้าโดยตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา Liverpool มีทั้งช่วงเวลาที่ดีและก็ย่ำแย่โดยคล็อปก็ยืนยันและว่าจะมีการปรับเปลี่ยนทัพครั้งใหญ่ช่วงซัมเมอร์นี้หลังเสียนักเตะไปหลายรายอย่างโรเบโต ฟิมิโน นาบีเกตา เชมิเนอร์ และก็อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนเป็นต้นขณะที่เบ็ด365 บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษมองว่า 5 นักเตะที่มีโอกาสย้ายมาเล่นกับทางหงแดง Liverpool ตามอัตราต่อรองมีดังต่อไปนี้เริ่มไปที่1กันก่อนก็แล้วกันอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ 1-25 แทง 25 จ่าย 1 ไม่รวมทุน โดยหากไม่มีอะไรผิดพลาดอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาของทางไบรตันจะเป็นนักเตะรายแรกที่ Liverpool ดึงมาเสริมทัพให้ในช่วงซัมเมอร์นี้และร้านภูเมืองผู้ดีก็เปิดราคาแค่แทง 25 จ่าย 1 ไม่รวมทุนเท่านั้นฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังทวีตข้อความเมื่อวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนนะว่าพ่อของแม็กอลิสเตอร์ซึ่งทำหน้าที่เป็นเอเจนต์ให้กับลูกชายด้วยกันนั้นเดินทางมาที่อังกฤษแล้วหลัง Liverpool ต้องการจบรายละเอียดสุดท้ายในเงื่อนไขส่วนตัวและคาดกันว่าการทำสัญญาจะเสร็จสิ้นในช่วงสัปดาห์หน้าต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นยูริเทเลมัน 11-2 แทง 2 จาก 11 ไม่รวมทุน โดยทางยูริเทเลมันกองกลางทีมชาติเบลเยียมนั้นเป็นนักเตะอีกหนึ่งรายที่มีข่าวพัวพันกับทาง Liverpool หลังเตรียมจะลาเลสเตอร์ที่เพิ่งตกชั้นลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพซึ่งเทเลมันนี้ประกาศอำลาสุนัขจิ้งจอกไปแล้วก่อนที่จะหมดสัญญาในทีมช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้และจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์และก็สามารถเลือกไปอยู่กับทีมไหนก็ได้แบบไม่มีค่าตัวโดยเยอรมันสามารถเข้ามาช่วยเติมเต็มแดนกลางให้กับทางหงแดง Liverpool และก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแบบเหลือเฟือหลังลงเล่นให้กับทางเลสเตอร์ไปแล้วทั้งสิ้น 195 นัดทำได้ 28 ประตูและก็เป็นคนทำประตูชัยคว้าแชมป์ FA คัพในฤดูกาล 2020 ในครั้งนี้ ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นทางรูเบน เนเวส 10-1 แทง 1 จาก 10 ไม่รวมทุนรูเบน เนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสทำผลงานให้กับทางวูฟได้อย่างยอดเยี่ยมและมีความสม่ำเสมอในการเล่นทำให้ได้รับความสนใจจากหลายทีมและหนึ่งในนั้นก็คือ Liverpool ที่กำลังจะยกเครื่องแผงมิดฟิลด์ครั้งใหญ่เนเวสเซ็นสัญญากับทางหมาป่าอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นทำให้วูฟน่าจะพร้อมขายในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้ค่าตัวไม่น้อยกว่า 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,290 ล้านบาท อย่างไรก็ตามเบ็ด365ยกให้บาร์เซโลนาแชมป์ลาลิกาสเปนเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวทางเนเวสนะฮะไปเสริมทัพโดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ 1-3 แทง 3 จ่าย 1 ไม่รวมทุนขณะที่ Liverpool ตามมาเป็นเต็ง 2 ห่างๆที่ 10-1 แทง 1 จ่าย 10 ไม่รวมทุนนะ ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นมอยเซส ไกเซโด 14-1 แทงใจ 14 ไม่รวมชุนมอยเซส ไกเซโดกองกลางทีมชาติเอกวาดอร์ในวัย 21 ปีเป็นนักเตะอีกหนึ่งรายที่เตรียมจะอำลาไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้หลังตกเป็นข่าวจะย้ายทีมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาซึ่งทางโรเบโต เดอแซบี้ผู้จัดการทีมเจ้านกนางนวลเผยหลังเกมปิดซีซั่นนี้นะว่าผมคิดว่ามันถูกต้องที่พวกเขาสามารถย้ายทีมเปลี่ยนทีมและก็เล่นระดับที่สูงกว่านี้เราพร้อมเสมอเราต้องหานักเตะชั้นยอดคนอื่นเพื่อจะเข้ามาเล่นโดยที่ไม่มีอเล็กซิสและก็มอยเซสอย่างไรก็ตามไม่ใช่งานง่ายที่ Liverpool จะคว้าไกเซโดมาเสริมทัพเพราะทั้ง chelsea และก็อาร์เซนอลก็พร้อมยื่นข้อเสนอเหมือนกันแถมค่าตัวอาจจะสูงถึง70ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,010 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ชมาคนที่ 5 ก็จะเป็นนะครับเซอร์ดิโอ คาติโอมาเน่ 16-1 แทน1จาก16 ไม่รวมทุนโดยทางบิลสื่อชั้นนำเมืองเยอรมนีรายงานข่าวนะว่าบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันตัดสินใจยกเครื่องใหม่เพื่อจะสู้ศึกในฤดูกาลหน้าด้วยการขาย3สตาร์ดังออกจากทีมไปทั้งซาดิโอมาเน่ ลีรอยซาเน่และก็แซนนาบรีโดยมาเน่นี้เพิ่งย้ายมาจากทาง Liverpool มาเล่นให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกได้แค่ซีซั่นเดียวเท่านั้นแต่ก็ทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจหลังยิงไปเพียงแค่7ประตูจากเกมลีก 25 นัดแถมเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมอีกต่างหากอย่างไรก็ตามดีลที่มาเน่จะกลับมา Liverpool มีความเป็นไปได้น้อยเพราะครอปนะฮะไม่เคยที่จะดึงนักเตะย้ายออกจากทางแอนฟิลด์ไปแล้วกลับมาเล่นให้กับทีมอีกหนึ่งรอบเลยนะ โฮเซ ลุยส์ ซานเชส นักข่าวของเอลชิกิกิโตเปิดเผยนะว่าสโมสร Real Madrid ยักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปนได้ยกเลิกความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับทางโรเบโต ฟิมิโนกองหน้าของ Liverpool ที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้แล้วหลังจากที่มีข่าวกันเมื่อสัปดาห์ก่อนตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโคโดยแข้งบราซิเลียนรายนี้นะฮะกล่าวคำอำลาต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังวันที่ 30 มิถุนายนนี้โดยเจ้าตัวนั้นตกเป็นข่าวกับทางราชันชุดขาวที่ต้องการหาตัวแทนของคาริมเบนเซม่าในฤดูกาลหน้าซึ่งเป็นที่ชัดเจนแล้วนะว่าจะย้ายออกจากทีมหลังหมดสัญญาเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามจากการรายงานข่าวล่าสุดแจ้งว่ามาดริดนี้ไม่ได้ให้ความสนใจในตัวของฟิมิโน่และโดยทางฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรคนดังมีเป้าหมายใหม่ที่จะคาดกันว่าจะเข้ามาแทนที่เบนเซม่าได้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ซึ่งนั่นก็คือแฮร์รี่เคนของทางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์นั่นเองครับโดยก่อนหน้านี้กองหน้าทีมชาติอังกฤษซอแววที่จะย้ายทีมหลังจากซีซั่นนี้เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วหลังจากที่อนาคตของเขาในถิ่นท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ยังไม่มีความแน่นอนโดยมีข่าวกับทาง Manchester United ที่กำลังมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ในตลาดซัมเมอร์นี้และล่าสุดนั้น Real Madrid เองก็กลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวด้วยเช่นเดียวกันนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกท่านครับ